เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับในสภาพที่สปวดมากๆนะครับคือปวดฟันครับปวดฟันแต่คือจากกำลังใจที่เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันส่งพลังบอลเกงกิมาให้ในโพสต์ชุมชนเนี่ยนะครับคือผมนี่ยืนขึ้นเลย แล้วก็สวัสดีแฟนๆ
วันพีช
ที่ผ่านทางมาทวงคลิปด้วยนะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะ <coughs> โอ้โหกู หนักสำหรับในวันนี้นะครับเราก็มีข่าวหน้าเมาส์มาอัปเดตให้ขยี้กันก่อนที่จะหายไปยาวๆนิดหน่อยนะครับ คือหมายถึงวันพีชหายนะไม่ใช่ผมหายก็คือเกี่ยวกับแขนของยูสทัสกัปตันคิดนะครับ ที่2ปีหลัง time skip นะครับเราจะเห็นว่ากลุ่มโจรสลัดของกัปตันคิดไพเรตเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับหลายคนอาจจะสงสัยทำไมมันเริ่มเรื่องไวจังไม่มีการพูดเกริ่นอะไรเลยเอานะมันอาจจะลากยาวไปในคลิปก็ได้นะครับ ซึ่งเรามาดูที่พัฒนาการของกลุ่มโจรสลัดคิดกันก่อนนะครับ ดูอย่างคิลเลอร์นะครับที่จากเดิมเนี่ยผอมเพรียวดูว่องไวปราดเปรียวเฟี้ยวใช่ย่อยนะครับก็พอหลังจาก2ปีผ่านไปนี่ก็ฉุขึ้นแบบกล้ามล่ำแขนบึกเป็นจอห์นซีน่าผสมบาติสต้าเส้นเลือดปูดโปนเต็มแขนเหมือนผ่านการออกกำลังกายในที่ร่มที่แจ้งมาอย่างหนักหน่วงหมายถึงฝึกวิชานะฮะ ส่วนกัปตันคิดนี่ก็ล่ำขึ้นอีก 16.683% นะครับพร้อมกับบาดแผลฉกาจฉกรรจ์ตามตัวเนี่ยให้รู้ว่าผ่านศึกหนักมานะเว้ย และแขนที่หายไปของเขา ล่าสุด มีการเปิดเผยมาจากตัวของคิดเองนะครับว่าคนที่ทำให้เขาเสียแขนไปเนี่ยคือกลุ่มโจรสลัดผมแดงครับ ก็นั่นแหละครับเรียกได้ว่าโอ้โหผมนี่แบบว้าวเลยผมว้าวเลยครับคืออันนี้คือถ้าพูดไม่ค่อยชัดต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะฮะคือไปถอนฟันมาแล้วมันยังปวดมากอยู่คือแบบจะซีดบ่อยมากแต่ว่าเดี๋ยวตอนตัดต่อจะตัดออกให้หมดนะฮะ คือปวดมากครับยิ่งพูดยิ่งปวดแต่ว่าเพราะความว้าวนะครับมันทำให้เราอยู่ไม่ได้จริงๆเรื่องมันก็ประมาณว่าในภาคนี้ ลืมเตือนครับ <laughs> ลืมเตือนว่าเนื้อหาในคลิปนี้นะครับมีการ spoil เนื้อเรื่องในอดีตนะครับเรื่องคิดแขนขาดดังนั้นเนี่ยถ้าใครไม่อยากโดน spoil จนทำให้หมดความสนุกในการอ่านย้อนหลังนี่แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะครับ เพราะว่าถ้านับเวลาในโลกจริงของเรานี่คือถ้าอ่านมานะคิดเนี่ยมันแขนขาดมาจะ10ปีแล้วล่ะ หรือคนที่ไม่อยากรู้ว่าคิดแขนขาดเพราะกลุ่มโจรสลัดผมแดงนี่คือโดน spoil ตั้งแต่ชื่อคลิปเลยทีเดียวโอเคส่วน ใจความสำคัญผมใส่ไปตั้งแต่ชื่อคลิปนะฮะน่าจะโดนด่าเรียบร้อยดังนั้นเนี่ยเราจะมานั่งเรียบเรียงดูกันในเรื่องของประเด็นแขนของคิดกันนะครับไล่ตั้งแต่ตอนเปิดภาค New World นะครับ เรื่องเนี่ยมันก็ประมาณว่า จากการเท้าความมาให้เราเห็นกันตั้งแต่ต้นนะครับ เกี่ยวกับแขนของคิดเนี่ยมันค่อนข้างจะเทความสนใจไปให้ทางกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมมากเลยว่าคิดเนี่ยมันน่าจะเสียแขนไปอีตอนที่ไปโดนบิ๊กมัมไล่ตะเพิดมานะครับ แม้ว่าจะเป็นข่าวการปะทะกันของกองเรือของกัปตันคิดนะครับที่เข้าต่อสู้กับกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมในอาณาเขตของบิ๊กมัมด้วย แล้วก็จากปากคำของลูกของบิ๊กมัมเองนะครับที่ว่าพวกโจรสลัดลูกี้พวกซูเปอร์โนวาอย่างคิดฮอคิน หรืออาภูเนี่ยก็เคยบุกมาเปรี้ยวกับบิ๊กมัมนะแต่ว่าก็ไม่ได้เจอบิ๊กมัมด้วยซ้ำนะครับ โดนพวกแม่ทัพขนมหวานเนี่ยไล่ตะเพิดออกไปก่อน คือแม้แต่หน้าตาของจักรพรรดิเนี่ยก็ไม่ได้เห็นนะครับอันนี้คือถ้าเกิดชาร์ลอตบลูเล่เนี่ยนางพูดจริงนะ ก็คือพวกลูกี้ที่บุกมาหาเรื่องบิ๊กมัมเนี่ยไม่มีใครเปรี้ยวได้สักคนนะครับ ก็มีสดหน่อยก็คือนักบวชปีศาจอูรูทนะครับที่สามารถตบแม่ทัพสแน็คเนี่ยล่วงลงไปได้แต่สุดท้ายเนี่ยอูรูทก็โดนแม่ทัพแครกเกอร์นะครับไล่ตะเพิดไปอยู่ดี คือไม่มีใครสู้ได้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าแสดงว่าแก๊งของคิดเนี่ยคือสร้างผลงานไม่ได้นะครับสำหรับการไปสดกับบิ๊กมัมเนี่ย เรียกได้ว่าถ้าวัดผลงานกันระหว่างพวกโจรสลัดซูเปอร์โนวานะครับลูฟี่เราเนี่ยถือว่าทำได้ดีที่สุดในรุ่นแล้วนะฮะเรียกว่าสุดในรุ่นจริงๆคือไปซัดกับพวกแม่ทัพขนมหวานตัวแข็งๆลงได้ แถมยังได้เจอหน้ากับบิ๊กมัมนะครับแถมยังซัดกับบิ๊กมัมมาแล้วด้วยและยังป่วนซะบิ๊กมัมเนี่ยประสาทแตกอีกเรียกได้ว่าโหดมาก ครับผมก็เลิกอวยลูฟี่แล้วกลับมาที่คิดกันต่อครับก็ ซึ่งการที่เนื้อเรื่องเนี่ยพูดถึงการพ่ายแพ้นะครับคือแพ้ขนาดไหนเราไม่รู้แต่ว่าพวกคิดเนี่ยหนีออกมาได้ แต่ก็สรุปได้ว่าถึงคิดเนี่ยจะสู้พวกกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมไม่ได้เนี่ยแต่ก็ไม่ได้แพ้แบบหางจุกตูดนะครับอย่างก่อนหน้านี้นะครับในวันพีซเล่มที่66เนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่า บารอนทามาโกะเนี่ยรายงานว่าเรือโจรสลัดของกลุ่มบิ๊กมัมนะครับโดนกัปตันคิดเนี่ยจมไปถึง2ลำครับเรียกได้ว่าก็แสดงแสนยานุภาพไปพอประมาณ ส่วนสาเหตุที่หลายๆคนเนี่ยคาดว่าคิดเนี่ยอาจจะเสียแขนไปเพราะกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมเนี่ยก็เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเราได้เห็นนวัตกรรมการเสี่ยงดวงกาชาแห่งความตายนะครับด้วยการหมุนรูเล็ตแห่งชะตากรรมนะครับในภาคโฮเค้ก ที่ป้าบิ๊กมัมเนี่ยแกจะเอามาให้พวกโจรสลัดคนคนนั้นเนี่ยมันเล่นแล้วก็หมุนเอาว่าจะต้องเสียอะไรไป มีทั้งเสียแขนเสียขาเสียอายุขัยอะไรประมาณนั้นที่จินเบเล่นนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยก็เลยเข้าใจว่าคิดเนี่ยมันคงจะได้ไปร่วมเล่นรูเล็ตด้วยละมั้งนะฮะแล้วหมุนได้เสียแขนก็เลยเสียแขนไป หรือไม่ก็เสียแขนไปตอนปะทะกับกลุ่มบิ๊กมัม ซึ่งคนที่เข้าใจไปแบบนั้นเนี่ยนะครับไม่ผิดนะครับเพราะว่าขนาดพวกตัวละครในวันพีซเนี่ยมันยังเข้าใจไปแบบนั้นเลย แล้วก็เกิดข่าวลือในโลกวันพีซว่ากัปตันคิดเนี่ยเสียแขนเพราะกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมนะครับ อย่างไอ้คาริบูนะครับมันก็ยังเข้าใจว่าคิดเนี่ยไปเปรี้ยวกับพวกสี่จักรพรรดิบิ๊กมัมแล้วก็เสียแขนไปข้างหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ อ๋ออาจจะมีบางคนกำลังข้องใจว่าทำไมไอ้คาริบูมันโผล่หัวไปอยู่ที่วาโนคุนิได้ไงใช่ไหมครับก็คือมันโดน DS Drake จับมานะฮะเพราะว่าคาริบูเนี่ยมันไปเล่นงานเจ้าหนูสกอตแห่งกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรเข้าให้ก็เลยโดน DS Drake นะครับที่เป็นลิ่วล้อของไคโดเนี่ย จัดการซะแล้วก็ลากมาขังมาไว้ในเหมืองนักโทษครับเอามาใช้แรงงานนะครับสามารถย้อนไปอ่านได้ในวันพีชเล่มที่73นะครับ ก็เพราะอย่างนั้นแหละครับคาริบูเนี่ยก็เลยมาอยู่ในเหมืองนักโทษเช่นเดียวกับคิดแล้วก็ลูฟี่ ซึ่งคาริบูเนี่ยมันก็ปรามาสครับว่าคิดเนี่ยมันไปเสียแขนให้กับบิ๊กมัมมามันไม่เจ๋งเลยคิดเนี่ยเลยยืนขึ้นเลยครับ ก็เลยกระฟัดกระเฟียดบอกว่าเขาไม่ได้เสียแขนให้บิ๊กมัมเว้ยข่าวลือแม่งมั่วเขาเสียให้กับกลุ่มผมแดงต่างหาก แบบนี้น่าสนใจเลยครับ ที่ผมสนใจเนี่ยก็เพราะว่าพอรู้แบบนี้นะครับก็ลงตัวเลย อันนี้บางคนอาจจะคิดว่าอ๋อแสดงว่าพวกกลุ่มพันธมิตรพิชิตผมแดงเนี่ยมันไปเปรี้ยวกับผมแดงกันมาแล้วนี่เองแหมนึกว่ายังไม่ได้ไปซะอีกก็คือไอ้กลุ่มพันธมิตรพิชิตผมแดงเนี่ยมันยังไม่ได้ไปเจอผมแดงนะครับมันกำลังเตรียมกำลังพลจะไปตบผมแดงแต่ว่าดันเจอไคโดซะก่อนก็เลยนอนมา3ปี แต่ตัวของคิดเองเนี่ยครับเขาไป survey พวกสี่จักรพรรดิกันมาแล้วนะครับทั้งบิ๊กมัมทั้งผมแดงทั้งไคโดจนคิดเนี่ยมาเจอกับลูฟี่ที่นี่ โดยคิดเนี่ยเขาเสียแขนไปก่อนหน้านู้นเลยครับย้อนไปในวันพีชเล่มที่68นะครับเป็นช่วงที่กัปตันคิดแล้วก็คินเลอร์เนี่ยกำลังเรียกรวมกัปตันกลุ่มโจรสลัดออนแอร์อย่างอาภูนะครับแล้วก็กัปตันกลุ่มโจรสลัดฮอคินอย่างบาซิลฮอคินเนี่ยมาประชุมกันนะครับเพื่อก่อตั้งกลุ่มพันธมิตรพิชิตสี่จักรพรรดินะครับ ซึ่งตั้งแต่ในตอนนั้นก็จะเห็นได้ว่าคิดเนี่ยแขนมันก็ขาดอยู่แล้วแสดงว่าคิดเนี่ยมันไปมีเรื่องอะไรกับกลุ่มโจรสลัดผมแดงมาก่อนหน้านู้นแล้วนะครับและคิดเนี่ยก็เสียแขนไป หลังจากนั้นอาจจะมีด้วยความรู้สึกที่ว่าต้องรวมกำลังกันเพื่อล้มสี่จักรพรรดิละก็เลยเกิดการรวมตัวกันก่อตั้งกลุ่มพันธมิตรขึ้นมานะครับ และจากมังงะวันพีซตอนที่793นะครับก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มโจรสลัดของคิดนั้นเนี่ยพูดแบบเป็นมั่นเป็นเหมาะเลยว่าเป้าหมายของกลุ่มพันธมิตรของพวกเราคือแชงคูสผมแดง แสดงว่าเขาบอกใบ้ไว้ตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะครับแต่ไม่มีใครเอะใจคืออาจจะมีคนเอะใจแต่ผมเนี่ยไม่ได้เอะใจแต่พอมารู้แบบนี้เนี่ยก็ชัดแล้วครับว่าทำไมคิดเนี่ยมันถึงเล็งหัวของผมแดงไว้เพราะว่าพี่แกเนี่ยโดนฝากรอยแค้นเอาไว้ก่อนแล้วนี่เอง คือนี่เรียกได้ว่าถ้ากัปตันคิดบอกว่ามีแชงคูสผมแดงเป็นไอดอลนี่คือจะไม่แปลกใจเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ อย่างเช่นว่าในกลุ่มเนี่ยก็มีเสนาธิการนะครับที่ฉลาดอย่างแชงคูสเนี่ยก็มีเบนเบคแมนนะครับส่วนของคิดเนี่ยมีคินเลอร์ผู้รอบรู้นะครับ อย่างคิดเนี่ยก็ผมสีแดงครับแชงคูสเนี่ยก็ผมสีแดงแชงคูสผมแดงมีแผลที่ตาครับคิดเราก็มี นี่เลยที่ตา แชงคูสผมแดงแขนขาดคิดเราก็ไม่มีหมายถึงไม่มีแขนเหมือนกันนะครับแถมยังขาดเพราะกลุ่มผมแดงอีกต่างหากแม่ไอดอลเรียกว่าปลื้มปิติเลยแบบนี้ พอเป็นแบบนี้เนี่ยก็สบายครับ ถ้าภารกิจการโค่นล้มสี่จักรพรรดิอันเก่าเนี่ยมันยากไปในตอนนี้เนี่ยไป co-op กับเพื่อนๆกลุ่มอื่นแล้วก็ร่วมมือกันโค่นสี่จักรพรรดิไคโดเนี่ยดีกว่า แถมคิดเองเนี่ยก็โดนสี่จักรพรรดิอย่างไคโดเนี่ยฝากรอยเท้าเอาไว้นะครับแถมยังฝากแรงแค้นไว้ขนาดนี้มันก็ต้องมีเควิน the Payback กันหน่อย น่าจะต้องเบนเข็มมาทางไคโดบ้างต้องล้างแค้นไคโดแล้วครับเพราะอยู่ใกล้มาก ซึ่งล่าสุดนะครับคิดเนี่ยก็เลยประกาศกร้าวครับว่าจะโค่นไคโดให้ได้ด้วยการลุมอันหลังนี่ผมเติมเอง แต่คิดว่าตัวตัวก็คงไม่รอด แต่ก็สรุปได้ง่ายๆว่าณปัจจุบันนะครับ quest ตบผมแดงของคิดนั้นเนี่ยได้พักไว้ก่อนได้เลยก็มาร่วมมือกับลูฟี่ขยี้ไคโดที่นี่ที่วาโนะน่าจะรุ่งกว่า ส่วนเรื่องราวระหว่างผมแดงกับคิดนั้นเนี่ยก็ ใจจริงอยากให้มีเล่าย้อนอดีตมั่งซะหน่อยนะครับนี่เรียกได้ว่ามีการเพิ่มประเด็นเหตุการณ์ที่คนอ่านเนี่ยอยากรู้แต่ว่าก็คงจะไม่ได้รู้อีกมาประเด็นหนึ่งเลย นั่นก็คือประเด็นเรื่องการไปเปรี้ยวของกลุ่มโจรสลัดคิดนะครับแล้วก็เจอกับกลุ่มโจรสลัดผมแดงอีท่าไหนมาถึงได้เป็นแบบนี้ ทีนี้มาที่ประเด็นถัดมานะครับหลายคนเนี่ยอาจจะอยากให้เข้าประเด็นนี้มานานแล้วนั่นก็คือและใครกันล่ะในกลุ่มผมแดงที่ทำให้แขนคิดมันเป็นแบบนั้น ก็มันก็ยังไม่มีบอกนะครับ ดังนั้นถ้าให้หาคำตอบเองนี่คือตอบยากชิบหายเลยครับเพราะว่าตั้งแต่ต้นเรื่องยันตอนนี้นะครับการ์ตูนเรื่องวันพีซเนี่ยดำเนินมาได้20กว่าปีแล้วแม่งยังไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับสมาชิกกลุ่มผมแดงคนอื่นๆเลย คือรู้จักแต่ไอ้แชงคูดเบนเบกแมนลักกี้ลูยาซบกับล็อกสตาร์มานานนมแล้ว แต่คนอื่นๆเนี่ยก็ยังคงยืนเป็นไม้ประดับนะครับที่รอออกโรงเท่ๆแล้วค่อยเปิดตัวให้คนอ่านเนี่ยรู้จักกันยกเซตอยู่ แต่ถ้าเรามาลองสันนิษฐานจากสมาชิกหลักๆของกลุ่มผมแดงดูล่ะ ก็ถ้าคนที่ทำให้คิดแขนขาดเนี่ยคือแชงคูดนี่มันจะดีมากเพราะว่าคิดเนี่ยน่าจะรู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับคือเสียแขนให้กับระดับสี่จักรพรรดินี่พูดไปให้ใครฟังก็ไม่อายส่วนแชงเนี่ยเสียแขนให้ไส้เดือนทะเลนะครับก็แหมยาวเล่นแหมแฟนคลับแชงอย่าเพิ่งยั่วไป ซึ่งนอกจากจะเป็นเกียรติแล้วเนี่ยยังออกแนวแบบว่าอารมณ์คือแชงเนี่ยสามารถสื่อให้คิดรู้ได้เลยครับประมาณว่าเป็นยังไงล่ะมึงเข้าใจความรู้สึกของกูหรือยังคือเสียแขนซ้ายเหมือนกันด้วยนะครับ ของแชงเนี่ยเสียแขนเอาไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่มาส่วนคิดเนี่ยเสียแขนเพราะเอาไปเติมตังกับแขนเทียมใหม่มา การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมนะฮะ ส่วนถ้าจะมองว่าเป็นคนอื่นในกลุ่มโจรสลัดผมแดงเหรอมันก็มองได้นะครับเพราะว่าระดับเสนาธิการแต่ละคนเนี่ยมันก็เก่งๆกันทั้งนั้นคือเอาจริงๆคือเก่งขนาดไหนก็ไม่รู้ครับเพราะว่าแม่งยังไม่ได้แสดงให้เราเห็นสักทีแต่รู้ว่าเก่งครับเพราะว่าตอนที่ไปยืนแอคในมารีนฟอร์ดกันเป็นกลุ่มเนี่ยไอ้พวกรอบๆตั้งแต่โจรสลัดไปยันพลเรือเอกนี่มันก็ทำเป็นขี้หดตดหายไปทำบ้าอะไรก็ไม่รู้นะครับคนดูเนี่ยก็เลยต้องรู้สึกได้เองเลยครับว่าอ๋อพวกเสนาธิการของกลุ่มผมแดงมันคงเก่งมากนั่นแหละเขาถึงได้เกรงใจกันขนาดนั้น เราลองมาดูความเห็นของแฟนวันพีชที่ผ่านทางมากันดีกว่าครับใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าจะได้ทำสนทนา15คอมเมนต์ทันที แล้วผมก็คิดว่าหลังจากคลิปนี้นะครับคนที่ฟังมาถึงจุดนี้เนี่ยน่าจะมีคนดูที่แบ่งเป็น4กลุ่มนะครับกลุ่มแรกเนี่ยก็คือคนที่รู้สึกว่าสนใจใคร่อยากรู้ว่าใครในกลุ่มผมแดงกันนะที่ทำให้คิดแขนด้วน ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยก็คือรู้แค่ว่ากลุ่มผมแดงทำก็โอเคแล้วส่วนใครจะตัดนี่ช่างแม่งมันนะฮะไม่สน ส่วนกลุ่มที่3นี่คือคนที่เฉยๆกับเรื่องนี้เลยนะครับคือไม่ได้สนใจเข้ามาฟังเพลินๆไปอย่างนั้นเอง ส่วนกลุ่มที่4เนี่ยคือคนที่คิดว่ามึงทำคลิปมาแค่เนี้ย กูก็นึกว่ารู้แล้วว่าใครเป็นคนตัดแขนคิดยังมีหน้ามาถามกูอีกว่าใครตัดมังกรเฮ้ยลุงคนนี้ละมั้งฮะมันกัดแขนคิดขาดนะ
เดี๋ยวมังกรกัดแม่งเลยสัตว์ กัดแม่งพี่
คือก็อยากจะบอกว่าทำมาแค่นี้แหละครับเรื่องแขนของคิดเนี่ยแต่คือมันก็มีความหมายอยู่นะครับมันทำให้เรารู้ว่าทำไมคิดมันถึงตั้งกลุ่มพันธมิตรพิชิตผมแดงขึ้นมาไงฮะ แล้วในเรื่องเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีการบอกใบ้ไกลๆนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้มีใคร ฉุกใจคิดว่าคิดเนี่ยน่าจะเสียแขนเพราะผมแดงแต่ผมว่ามันก็ต้องมีนะครับส่วนคนที่ไม่ได้คาดคิดเนี่ยก็คงจะเป็นเพราะว่าคิดว่าการที่คิดเนี่ยไปสู้กับแชงคูสเนี่ยมันอาจจะดูเร็วไปซึ่งจริงๆแล้วมันเร็วกว่านั้นอีก ซึ่งสมาชิกในกลุ่มผมแดงคนอื่นๆนะครับจากที่สังเกตดูที่เขามายืนเรียงกันเป็นบอยแบนด์เนี่ยก็มีสมาชิกในกลุ่มผมแดงหลายคนนะครับที่ใช้ดาบเป็นหลักแล้วก็ใช้ปืนได้ด้วยแล้วก็ยังมีไอ้พวกที่ใช้ปืนเป็นหลักเนี่ยมันก็ใช้ดาบได้ด้วยไงล่ะครับไม่ได้อะไรเลยครอบคลุมซะหมดเลย หรือว่านี่คือสโลแกนของกลุ่มผมแดงในเรื่องวันพีซหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับก็คือ ใช้การบอกเล่าของตัวละครอื่นๆในเรื่องนะครับเพื่อสื่อให้เห็นว่า พวกสมาชิกกลุ่มผมแดงเนี่ยมันเก่งมันแข็งแกร่งมันน่ากลัวโดยที่คนอ่านเนี่ยก็จะยังคงไม่ได้เห็นพวกมันทำห่าอะไรเลยนะครับแต่ว่ารู้แค่ว่ามันเก่ง ล้อเล่นยังไม่ถึงคิวออกโรงแบบเต็มตัวนะครับแฟนๆกลุ่มโจรสลัดผมแดงเนี่ยก็อดใจรอกันไปก่อน หรือจริงๆแล้วถ้ามีเฉลยมาตอนหลังนะครับว่าที่คิดเสียแขนไปเพราะกลุ่มโจรสลัดผมแดงนั้นเนี่ยไม่ได้เกิดจากการต่อสู้กันแต่ว่าเป็นเพราะสาเหตุอื่นที่มันลึกซึ้งนะครับอันนี้ถ้าออกมาเป็นแบบนี้นี่น่าจะหักมุมและก็คาดเดายากขึ้นไปอีก ครับผมก็ต้องขอจบการขยี้เรื่องแขนคิดนะฮะที่โดนกลุ่มโจรสลัดผมแดงเล่นไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังอยู่ฟังมาจนถึงจุดๆนี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่เมื่อไหร่บอกนะครับผมช่วงนี้อาจจะพูดไม่ค่อยสะดวกก็เลยหายจาก live stream ไปหลายวันเลย ยังไงก็ขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับคือไปถอนฟันกรามมานะคือสปวดมากนี่เป็นสัปดาห์แล้วเนี่ยมันยังไม่หายปวดเลยคือซีซัด อยากกินอะไรแบบจัดเต็มนี่ก็ไม่ได้ครับทรมานมากๆพูดก็ไม่ค่อยได้ใจก็อยากจะพักนะครับตามที่หลายๆคนคอมเมนต์มาในชุมชนที่บอกว่าพักเฮ้ยถ้าอย่างนั้นแต่แหมพอกำลังใจมันมาซะขนาดนั้นนะยืนขึ้นเลยก็ยังไงก็ครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝันดีครับ